ก็ใช้มือถือของท่านดึงมาได้ครับ
ค่ะ
กดคำว่า แอล พี จี ใน Google อะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก Trading View นะครับ ต้องให้เครดิตเขาหน่อย ปรากฏว่าข้อมูลเขาบอกว่า แอล พี จี โลกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบสองจุดเก้าสี่ ดอลลาร์สหรัฐ แต่ย้อนหลัง หนึ่ง ปี แอล พี จี โลกลงไป สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อื้อฮือ
คำถามด้วยความเคารพฮะ มันตรึงราคาเดิมแล้วมันมันมันจะดียังไงอะฮะ ยกเว้นราคาเดิมคุณขายถูกกว่าเดิม ถูกกว่าโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า อันเนี้ยของขวัญ
อ่า แต่ตอนนี้คุณกำลังบอกว่าคุณตรึงคุณขายในสิ่งที่เท่าเดิมในสิ่งที่ตรึงที่ผ่านมา ก็ราคากราฟ แอล พี จี มันเป็น commodity อ่ะ
อา
มันลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
แล้วมันตรึงยังไงฮะ
แล้วมันติดตรงไหน ทำไมไม่ลงแบบเขาคะ
อ่ายกเว้นยกเว้นอันเดิมขายถูกกว่าทั่วโลกใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ไม่ว่ากัน อันนี้ก็ต้องไปดูต้องไปศึกษา
ค่ะ
แล้วก็ต้องตัดภาษีออกด้วยนะครับ ด้วยความเคารพฮะ เช่นเดียวกัน เรื่องราคาน้ำมัน
ค่ะ
ผมไม่อยากจะพูดเลยในหนึ่งปีที่ผ่านมาราคาหรือกราฟราคาน้ำมัน มันก็เหมือนราคาก๊าซเพียงแต่ว่ามันลงน้อยกว่า
ค่ะ
มันลงมาครึ่งปีปีหกเจ็ดเนี่ยมันลงมาประมาณครึ่งปี และมันเริ่มไซด์เวย์นะครับ ไม่อยากให้กราฟขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันจะเห็นหน้าเห็นตามากกว่านี้นะครับ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าเข้าใจฮะความความเห็นใจการสู้นะครับ แล้วก็การที่มีนโยบายที่ไม่ต้องการให้มีทุนผูกขาดเห็นใจครับ แต่คำว่าการเป็นของขวัญมันต้องถูกกว่าปกติไง
อืม
ไม่ใช่คำว่าเป็นของขวัญทั่วโลกเขาใช้ราคาหนึ่งเราใช้แพงกว่าเขาแล้วบอกเนี่ยฉันให้ของขวัญเธอ